ร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับ วันนี้มากับ Honda Civic FC นะครับคันนี้ก็แจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ มาถามตั้งแต่เมื่อวานนะครับคันนี้ก็มาถามตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็รับนัดมาจอดนะครับคันนี้นะครับ อาการนะครับแอร์ไม่เย็นก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับตู้แอร์รั่วคันนี้ก็ ตู้แอร์รั่วชัวร์ๆเลยครับก็ เอาประกอบไปเรียบร้อยแล้วคันนี้ใช้อะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้เลยนะครับช่างกำลังประกอบคันนี้ก็เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เช็คหลังจากไปเช็คมาแล้ว แต่แรกก็เจอแผงรั่วนะครับ แผงด้านหน้ารั่วไปเช็คแผงก็รั่วเนี่ยจะมีคราบดำอยู่เนี่ยอันนี้โดนน้ำนะครับอันนี้โดนน้ำไปเนี่ยตอนนั้นก็เนี่ยตรงนี้อย่างเงี้ยตรงนี้นะครับแต่เห็นตั้งแต่แรกก็แจ้งลูกค้าว่า เบื้องต้นแผงรั่วลูกค้าจะรื้อดูตู้แอร์ไหมลูกค้าก็บอกว่ารื้อดูทีเดียวเลย ก็จริงๆครับก็รื้อมานะตู้แอร์ก็รั่วด้วยนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้ตู้แอร์แท้เหมือนกันนะครับอะไหล่แท้เลยอะไหล่แท้ศูนย์เลยรับประกัน18 เดือนส่วนแผงใช้เทียบนะครับ เพราะว่าเบิกแผงศูนย์นี่แรงมากราคาแรงมากนะครับ มีปัญหานะครับ พวกฮอนด้าเอารุ่นพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เราประกอบนะครับ ประกอบเราทำบ่อยเรารู้นะครับว่า หรือประกอบอะไรยังไงนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับรุ่นนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เอาไว้มั่นใจได้เลยครับ แต่ตู้แอร์ทางเราทำนะถูกกว่าศูนย์ด้วย รับประกันยาวกว่าศูนย์ด้วย ผมรับประกันให้18 เดือนนะครับแท้นะครับ แนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่นพวกนี้ แนะนำช่างหรือลูกค้าก็ดีนะครับ ถ้าอยากจบในเดียวให้แนะนำให้ใส่แท้นะครับ เพราะถ้าใส่เทียม ผมใส่ไปหลายตัวหลายใบแล้ว มีปัญหาเรื่องหอน เวลาการฉีดน้ำยา จะมีเสียงดังฟีดฟีดเนี่ยบางคันก็ดังแรงบางคันก็ดังเบาทำให้รำคาญนะครับ ผมมาเนี่ยผมจะเสนอแท้อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย Civic FC พวกเนี้ยแท้อย่างเดียวเลย จบกว่านะครับ โอเคครับผม